แนะนำตัวเลยจ้า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรินรดา มณีอินทร์ ชื่อเล่นชื่อรดา อายุเก้าขวบ มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
อ่าวันนี้หนึ่งเพลงลูกจะร้องเพลงอะไรเราฟังครับ
เคียวเกี่ยวใจค่ะ
อ่ามาฟังน้องรดาครับเคียวเกี่ยวใจเชิญครับ
หนาวแล้วนะพี่จ๋าสัญญาสัญญา ยังจำได้ไหม
เสียงเพราะมากลูกเสียงแบบเนาะฟังแล้วเหมือนแบบอยากให้เขาร้องเพลงไทยเดิมเนาะแต่เรื่องการร้องเพลงลูกทุ่งมันก็อาจจะต้องใช้เวลานะลูกแต่พื้นฐานณณวันนี้ก็คือหนูก็ร้องเป็นได้ระดับหนึ่งนะลูกรดา
หนาวจวนจะขาดใจ กอดหมอนร้องไห้ หัวใจเฝ้าแต่รอ
เสียงเพราะฟังถ้าไม่เห็นหน้าด้วยเนี่ยจะมองว่าผู้ใหญ่ คือร้องละเอียดมากแล้วก็เสียงเพราะมาก แต่ว่าจุดอ่อนก็คือ เรายังร้องเหมือนเหมือนยังแบบกลัวมันถูกมันผิดอยู่
น้องคอยพี่อยู่นะ ให้มัน ปีหน้า จะมาสู่ขอ น้องนั้นยังเฝ้ารอข้าวรวงชูช่อเหมือนรอลมลวง ฝากใจไว้กับเดือนให้ดาวคอยเตือน
มีพะวงพะวงเรื่องผิดเรื่องถูก แต่พอท่อนฮุกไงท่อนฝากใจไว้กับเดือนหนูร้องดีมากเลย พร้อมกันเลยครับ
ผ่าน
ผ่าน
ผ่านครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ